ยังรักกันดีอยู่ คู่รักคู่ดังสาดภาพหวาน การันตีไม่เลิก ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนติดตามค่ะสำหรับคู่ของแต้วณฐพรนางเอกสาวชื่อดัง และไฮโซไนนักธุรกิจนอกวงการ แต่เพราะช่วงหลังๆมานี้ สาวแต้วไม่ค่อยลงภาพหวานๆกับแฟนหนุ่มให้เห็นสักเท่าไหร่ เลยกลายเป็นการจุดประเด็นข่าวลือตามมา ว่าหรือคู่นี้ห่างๆกันแล้ว และล่าสุดปิดจ็อบข่าวนี้ลงไปได้เลยค่ะ เพราะสาวแต้วออกมาโพสต์ภาพ ขณะที่ทั้งสองคนออกงานด้วยกัน สาดออร่าหวานละมุนเหมือนวันแรกที่รักกันไม่มีผิด ด้านแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันเพียบเลยค่ะ